สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านใน EP ที่ 646 กันแล้วนะคะพี่ๆทุกท่าน วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด 21 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 2 วันนี้นะคะ เป็นพระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รุ่นอินโดจีนค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ หรือถัดมานะคะท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 8 ค่ะ รายการนี้ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ พี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดได้ไปนะคะ พร้อมใช้งานค่ะองค์นี้ค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ เนื้อหามวลสารดีค่ะ หรือท่านใดนะคะสนใจหมายเลขที่ 16 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน หากท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่ 1 ขอเปิดด้วยนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ รวยราบยศเงินทองค่ะ นี่ค่ะจะได้รับไปเลยนะคะพี่ๆพร้อมกล่องนะคะ มีทั้งหมด 5 พิมพ์ด้วยกันเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะ พี่ๆได้รับไปทั้งหมด 5 พิมพ์ด้วยกันค่ะ อยู่ในกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลเลยนะคะพี่ๆมีเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็สมเด็จพิมพ์เจดีค่ะ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ สมเด็จเกศบัวตูมค่ะ และก็สมเด็จปกโพนะคะพี่ๆทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันนะคะ ท่านใดรับชุดนี้นะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ทุกองค์ค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงค่ะ นี่ค่ะ องค์สีขาวงดงามมากๆเลยนะคะ ทั้ง 5 พิมพ์ด้วยกันนะคะ ท่านใดรับชุดนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ 5 พิมพ์ด้วยกันนะคะ ท่านใดได้ไปน้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ พี่ๆได้รับไปเลยนะคะ 5 พิมพ์ด้วยกัน แบ่งปันที่ 650 บาทนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ พี่ๆพิมพ์ปกโพรายการนี้นะคะนี่ค่ะใบโพ9ใบนะคะ เนื้อหามวลสารเดิมๆเลยนะคะท่าน นี่ค่ะพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังค่ะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ JD นะคะพี่ๆนี่ค่ะเสียนแหลมๆเลยนะคะทะลุซุ้มค่ะองค์สวยองค์เต็มทุกองค์เลยนะคะ ท่านใดสายเก็บพระสมเด็จนะคะ ไม่อยากให้พลาดชุดนี้เลยนะคะพี่ๆมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข2ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนค่ะ เนื้อโลหะผสมนะคะ วัดสุทัศน์กรุงเทพมหานครค่ะ ประเภทนะคะเป็นพระรูปหล่อพระรูปเหมือนนะคะ พี่ๆจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลยนะคะ รายการนี้ปล่อยให้ที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มาดูชินาราชกันนะคะพี่ใต้ฐานนะคะตอกโค้ดนะคะ นี่ค่ะตอกโค้ดลงรักท่านชัดนะคะ ใต้ฐานชินาราชค่ะ เป็นองค์หล่อโบราณนะคะ นี่ค่ะหน้าตาท่านชัดนะคะพี่ๆเป็นวัดสุทัศน์กรุงเทพนะคะ พิมพ์อินโดจีนค่ะ พระพุทธชินราชนะคะ รุ่นอินโดจีนค่ะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ แบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆชมรมอนุรักษ์พระเครื่องไทยนะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะมากันที่หมายเลข3ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญล้อแม็กของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปี 2522 นะคะพี่ๆพระราชสังวรพิมลนะคะ เป็นล้อแม็กค่ะ นี่ค่ะด้านหน้านะคะจะเป็นหลวงปู่โตครึ่งองค์นะคะพี่ๆท่านใดรับรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ หลวงปู่โตนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ พระราชสังวรพิมลนะคะ รายการนี้ท่านได้รับ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะเป็นล้อแม็กของหลวงปู่โตนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นรูปหลวงปู่โตครึ่งองค์นะคะพี่ๆมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลข4ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ เนื้อเปียกทองนะคะ รายการนี้ท่านได้รับปล่อยให้เลย400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ พร้อมห่วงเดิมๆเลยนะคะ หน้าตราท่านชัดนะคะ พี่ดูลายเส้นคมเลยนะคะนี่ค่ะทั้งตรงหน้าผากนะคะ จมูกท่านโด่งนะคะ เหรียญนี้ท่านได้รับแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้ไม่รอช้านะคะพี่ๆ ปิดกันให้ทันจองกันให้ทันนะคะ พร้อมห่วงเลยนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองค่ะ พี่ดูขอบตัดนะคะ เส้นขอบตัดท่านชัดค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยสมโภชหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะคะ ต่อมาค่ะมาที่รายการที่ 5 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลังหนังสือตัวทอใต้ฐานนะคะพี่ฐานดอกบัว2ชั้นค่ะ นี่ค่ะมีตัวทอใต้ฐานนะคะ พิมพ์ท่านชัดนะคะบล็อกคมๆเลยนะคะพี่นี่ค่ะลายเส้นท่านชัดดวงตาจมูกนะคะ นี่ค่ะด้านข้างค่ะ ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะด้านหลังเป็นหลังหนังสือนะคะองค์นี้ท่านใดรับนะคะปล่อยให้เลย400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข6ค่ะ รายการนี้ก็เป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือเช่นกันนะคะพี่องค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ นี่ค่ะดวงตาจมูกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะฐานดอกบัว2ชั้นค่ะแบ่งปันนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆให้ทันกันนะคะด้านหลังเป็นหลังหนังสือค่ะ นี่ค่ะหนาๆเลยนะคะพี่ๆ400 บาทเท่านั้นหากท่านใดรับคู่นะคะหมายเลข5หมายเลข6รับคู่นี้นะคะมีราคาพิเศษมีส่วนลดให้แน่นอนค่ะพี่ๆนี่ค่ะถ้าหากท่านใดรับคู่เหมา2องค์เลยนะคะเดี๋ยวน้องลดให้นะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข7ค่ะรายการนี้นะคะขออนุญาตปล่อยคู่ให้กับพี่ๆเลยนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะฐานนะคะพี่ๆเป็นก้นลายเซ็น1องค์นะ1องค์นะคะแล้วก็เป็นเบตง1องค์นะคะพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้คู่นี้ท่านได้รับปล่อยให้เลยที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะคู่นี้ท่านได้รับได้ไป2องค์เลยนะคะ พ่อทวดฐานเบตงนะคะพี่ๆหมายเลขโค้ด88นะคะ องค์นี้เป็นฐานเบตงนะคะปล่อยคู่ให้เลยนะคะท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ อีกหนึ่งองค์นะคะพี่ๆจะเป็นบัวล้อมรอบนะคะก้นลายเซ็นค่ะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้ค่ะ ปล่อยคู่นะคะที่หมายเลข7นะคะที่600 บาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข8ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะพี่ๆนี่ค่ะเสียนแหลมๆทะลุซุ้มเลยนะคะงดงามค่ะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพร้อมห่วงค่ะได้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะฐานท่านเต็มอกท่านเต็มนะคะถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะได้รับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะคะยกซุ้มงามๆค่ะปล่อยแบ่งปันให้เลยที่5ขออภัยด้วยนะคะพี่400 บาทพอค่ะพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เนี่ยค่ะด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจ 400 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 9 ค่ะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะนี่ค่ะ เนื้อหามวลสารดีเลยนะคะพี่ๆไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ ไม่มีหักซ่อมนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบลงยาค่ะ นี่ค่ะเป็นกรอบเงินเก่านะคะ แล้วก็ลงยางามๆเลยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นตลับเลี่ยมเป็นลายฉลุลายไทยงดงามค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะพี่ๆดูด้านหลังนะคะ ไม่บิ่นไม่แตกหักเลยนะคะ องค์นี้ท่านใดรับปล่อยให้เลย 400 บาทค่ะ 400 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 10 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เป็นเหรียญเปลือยเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ ท่านใดรับนะคะพ่อกวยองค์นี้ปล่อยให้เลย 350 บาทค่ะ 350 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆวันนี้อาจจะไปไวนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะนี่ค่ะด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญปี 04 ยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะเหรียญกลมค่ะ 350 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 11 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูยานวิลาสหรือหลวงพ่อแดงนะคะ ปี 03 ค่ะ อายุท่าน 82 ปีนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะพี่หน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะ ไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยมากๆเลยนะคะ ปล่อยให้เลยที่ 350 บาทค่ะ 350 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปี 2503 หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะพี่ๆ350 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 12 ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นรูปภาพนะคะของหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐเช่นกันนะคะพี่ๆนี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ด้านข้างค่ะเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตะกรุดเป็นยันหรือเปล่านะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ เป็นกรอบรูปท่านนะคะ ปล่อยให้เลยที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทพร้อมส่งค่ะ มากันต่อที่หมายเลข 13 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงรุ่นแรกนะคะ วัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ประเภทเป็นเหรียญปั๊มนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงรมดำได้รับรางวัลที่1นะคะ ท่านใดสนใจนะคะเหรียญหลวงพ่อคงปล่อยให้เลยนะคะที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะเนี่ยค่ะ วัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงครามนะคะเหรียญพ่อคงรุ่นแรกค่ะ พร้อมห่วงเลยนะคะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวย สมบูรณ์ 100% แน่นอนค่ะ หน้าเหรียญไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่อยู่ในถุงซีลเลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ วัดบางกระพร้อมนะคะ อายุท่าน 77 ปีค่ะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่เนื้อทองแดงรมดำนะคะ พร้อมห่วงค่ะ นี่ค่ะ เส้นขอบตัดท่านชัดนะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะเป็นเหรียญลาภผลพูนทวีค่ะ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะด้านหลังยันท่านเต็มนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ยิงลงกล้องยิงเห็นเนื้อองค์พระรายละเอียดเหรียญท่านชัดนะคะท่านใดรับเหรียญนี้พร้อมใบประกาศไปเลยนะคะแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่650 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข14ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นที่2นะคะพี่ๆใต้ฐานมีฝังตะกรุดเต็ม1ดอกนะคะแสงไฟอาจจะสะท้อนอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะนี่ค่ะได้รับองค์พระพร้อมเลี่ยมให้เลยนะคะเลี่ยมหนาๆค่ะพี่ดูนะคะ ได้ไปพร้อมใช้งานค่ะด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะพี่ๆดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะ ท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลข15ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะเช่นกันนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นปิดตามหาเสน่ห์นะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ นี่ค่ะด้านหลังอักขระท่านชัดนะคะเป็นเนื้อผงใบลานค่ะพี่ๆ เนื้อผงใบลานนะคะปิดตามหาเสน่ห์นะคะ นี่ค่ะนิ้วมือท่านชัดนะคะปล่อยแบ่งปันให้เลยที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข16ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะวัดท่าซุงค่ะพี่ๆปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทค่ะ วันนี้ไม่รอช้านะคะพี่ๆเก็บกันให้ทันนะคะเป็นเหรียญปี2521เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เหรียญเก่าตามสภาพปีเลยนะคะพี่องค์งามมากๆเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ ต่อมาค่ะมาที่รายการที่17ค่ะองค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อลีนะคะเป็นใบโพของหลวงพ่อลีนะคะพี่ๆนี่ค่ะด้านข้างนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้เลยนะคะพี่เป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะหลวงพ่อลีปล่อยให้เลย350 บาทค่ะ350 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข18ค่ะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะหลวงพ่อหลิวนะคะพี่ๆวัดไร่แตงทองนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น3รวยค่ะ รวยรวยรวยนะคะหลวงพ่อหลิวนะคะ เหรียญพญาเต่าเรือนท่านใดรับปล่อยให้เลยนะคะ350 บาทค่ะ350 บาทนะคะพี่วันนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะนี่ค่ะต้อนรับนะคะต้นเดือนกันแล้วนะคะท่านใดว่างเข้ามารับชมกันได้เลยนะคะ ท่านใดนะคะรับชมจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ350 บาทค่ะต่อมาค่ะมาที่รายการที่19ค่ะองค์นี้นะคะได้แบ่งปันมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะเจ้าของเดิมเขานำไปเลี่ยมนะคะพี่ๆนี่ค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำให้เลยนะคะหน้าเหรียญท่านชัดพี่ๆดูนะคะดวงตาค่ะ นี่ค่ะบล็อกคมๆนะคะลายเส้นคมๆค่ะปล่อยให้เลย350 บาทค่ะ350 บาทนะคะพี่ๆ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะคะ 350 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 20 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะพี่ๆด้านในนะคะจะขดลวดนะคะ นี่ค่ะ องค์เต็มนะคะพี่ๆเนื้อผงนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมค่ะ ด้านในนะคะจะขดลวดแล้วก็ด้านนอกก็จะเลี่ยมนะคะ ปล่อยให้เลย 350 บาทค่ะ 350 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 21 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ปิดท้ายด้วยมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เล่มนี้นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ตรงใบปอกมีดตรงนี้นะคะ ก็จะมีรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ แล้วก็คาดด้วยแหน่แห่เงินนะคะพี่ๆนี่ค่ะ คาดด้วยเงินนะคะ รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ของหลวงพ่อเดิมค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆดูตรงใบมีดนะคะ ก็จะลง รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ตอกโค้ดท่านชัดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นแหน่เงินนะคะพี่ๆ ท่านใดรับมีดหมอรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่600 บาทค่ะ 600 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ตรงนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลย ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่าย รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีของท่านสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ